มาดูครับช่างตีผังสร้างโรงเรือนนะฮะ ทั้งหมดโรงเรือนก็จะ เสาต่อเสาครับกว้าง 4 เมตรคูณ 4 เมตรช่องกลางก็ 4 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ โรงเรือนก็จะกว้างยาว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ 12 คูณ 12 ครับ ทั้งหมดมีเสา 16 ต้นครับมีช่องวิ่งกลาง 4 เมตรเลยนะครับ แต่แถวนี้ลมแรงครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะฮะ การสร้างโรงเรือนวัวนะฮะเราจะสร้างแบบ มีช่องลมมี หลังคา2ชั้นนะฮะมีช่องลมเพื่อที่จะให้เข้าไป ให้ลมตีเข้าไปนะครับภายข้างในได้เพราะว่าเราจะเลี้ยงวัว ชาโรเล่นะฮะ คือเขาร้อนนะฮะแต่ตรงนี้อากาศดีอยู่แล้วแต่ว่า ความสูงของโรงเรือนก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็จะเลี้ยงชาโรเล่กับบรามันนะครับเลือดก็เลือดสูงขึ้นครับเลือดประมาณ 75% ขึ้นนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เราจะปลูกหญ้า เนเปียครับแล้วก็ ข้างล่างนี้ก็กำลังจะปลูกหญ้าแพงโกล่านะฮะ ครับแล้วก็รอบๆนี้ก็จะทั้งมีเนเปียทั้งอะไรในส่วนนี้ครับจะเลี้ยงวัวประมาณ 20 กว่าตัวนะฮะ เราจะปลูกหญ้า แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยก็ จะปลูกข้าวโพดแล้วก็ บดไว้ให้เขา บดไว้ ให้เขากินปีหน้านะฮะ ให้เขากินตอนที่ ฤดูทำนานะฮะ ช่วงหน้า ยาวไปสุดนู่นนะครับ นะ จะปลูกครับก็จะเน้นปศุสัตว์นะครับตอนนี้ก็ คือถ้าปศุสัตว์ ไปดีก็ จะโอเคครับก็ จะทำนาส่วนนี้ครับเนี่ยมันยาวไป ทั้งหมด 28 ไร่นะฮะส่วนตรงนี้ก็โรงเรือนของไก่นะฮะไก่บ้านนะครับ ส่วนเล้าหมูก็จะยังอยู่ ใกล้ๆที่พักเราอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นเล้าหมูไก่ผมเพิ่งมาพัฒนานะฮะ ครับนี่ก็จะเป็น มีต้นมะม่วงมีสระน้ำอะไรต่างๆนะฮะ ครับ กำลังสร้างโรงเรือนวัวต่อครับมีทั้งวัวขุนครับกับวัวแม่พันธุ์ครับจะเป็นพัฒนาวัว ก็จะเน้นวัวทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยนะครับ ต้นน้ำก็พัฒนาสายพันธุ์เป็นวัว F นะครับ แล้วก็กลางน้ำก็ ขุนออกครับแล้วก็ปลายน้ำด้วยนะครับแต่เราจะเป็นฟาร์มขนาดเล็กฟาร์มมินิเลยนะครับเพราะว่าเราไม่อยาก จะเรียกว่าฟาร์มใหญ่นะครับ นี่ครับแต่ไม่รู้ว่าระบบน้ำเราจะพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังรอระบบแผงโซล่าอยู่นะครับ ก็ยังใช้รถไถอยู่นะครับ ขี้เกียจต่อไฟมาครับใช้รถไถไปก่อนก็น้ำมันก็ หมด ก็ ในความส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ เราทำการเกษตรเราก็ลงทุนไปก่อนนะครับเดี๋ยว ผลผลิตเขาจะตามมาภายหลังครับ อย่างไก่ตอนนี้ก็มี รายได้อยู่ประมาณ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณ 16,000 17,000ต่อเดือนนะครับก็คือพ่อกับแม่เขาเลี้ยงให้ครับ บางทีก็ ไม่บางทีก็ต้อง ได้เงินกำไรมาก็ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้อะไรครับก็ใช้จ่ายภายในฟาร์มหมดนี่แหละครับ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปเรื่อยครับ <laughs> กำลังทำใหม่ๆลองผิดลองถูกไปครับ ไม่มีใครสอนอะไรเราได้เท่ากับตัวเราเองนะครับก็ เท่ากับประสบการณ์นะครับคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนี้คนนั้นเลี้ยงอย่างนี้คนนั้นเลี้ยงดีอย่างนั้นคนนี้เลี้ยงดีอย่างเงี้ยเรา ก็ฟังหูไว้หูครับอันไหนดีเราก็มาทดลองแล้วมันก็ดีอันไหนไม่ดีแล้วไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรครับบางทีเขาก็ทำอาจจะได้ของเขา เราอาจจะทำได้ของเราแบบนี้ครับแล้วก็ลองกันไปนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ